ดื่มด่ำไปกับมวลแห่งความสุขที่พร้อมให้เสพกันจนสุดหลุดเข้าไปสู่โลกแห่ง Cocktails กับ Gasper ชื่อร้านเขาเป็นสแลงของการสูบพันลำที่เหมือนเป็นการส่งต่อมวลแห่งความสุขให้คุณสนุกได้แบบไม่ลำพังที่ Vibe ดีดนตรีอร่อย signature เป็น classic twist ที่แยกย่อยออกมาตามความแรงของสายพันธุ์กัญชา เปิดหัวเบาๆกับ Bud Rini จากหมวด sativa เปรี้ยวซ่าสดชื่นหนืดนิดๆมีความ dry ขมปลายหน่อยๆ ต่อด้วย Chronic Sunshine หอมหวานนวลแบบ cherry wine แต่มาในสไตล์ชา สุขุมนุ่มลึกจาก vermouth แต่ body ไม่หนักจนเกินไป ปิดท้ายหมวด sativa ด้วย Smoke G&T เห็นใสๆแบบนี้แต่กลิ่นและรสแอบซับซ้อน ลองกัดสาหร่ายแล้วค่อยจิบ หอมนัวเตะจมูกจากสาหร่ายปลายๆเป็นโชยุเสริมความอูมามิเข้ากันดีกับความเปรี้ยวซ่า เผยกลิ่นหอมแบบปลาแห้งที่แฝงไว้ มาต่อกันที่หมวดไฮบริดกับ Peanut Colada twist ให้ออกมาหน้าตาใสๆกลิ่นและรสมาเต็มตามฉบับ Piña Colada แต่ body บางเบากลิ่นหอมนัวเตะจมูกจาก rum infused เนยถั่วกลิ่นและรสน่าค้นหาถูกใจคนรักเนยถั่วแบบเราเลย ต่อด้วย Wild Flower Beanies twist มาได้แบบลงตัว เพิ่มความนัวด้วยรังผึ้งแบบฉ่ำๆ body แน่นกลิ่นหอมซับซ้อนซ่อนกลิ่นดอกไม้ป่า หวานอมเปรี้ยวพร้อมระเบิดมิติความฉ่ำด้วยรังผึ้งในทุกอณู ต่อกันที่ Cigar Margarita ชื่อนี้การันตีเรื่องความเปรี้ยวเผ็ดเข็ดฟัน หอม smoke ชัดจากใบ sage เข้ากันดีกับ base mezcal แฝงกลิ่นหอมแบบพริกหวานย่าง เปรี้ยวซ่อนหวานเข้ากันดีตามท้องเรื่อง ปิดท้ายด้วยหมวด indica กับ Stoner Old Fashioned สุขุมนุ่มลึกชวนให้จิบสลับกับช็อกโกแลต หอมกลิ่นชาข้าวคั่วติดลิ้นแบบยาวๆ ใครที่กำลังมองหาบาร์ไว้ดีๆ แล้วพร้อมจะโยกไปกับดนตรีโดนๆ Gasper เขาซ่อนตัวอยู่บนชั้น 2 หลังร้านโฌณ ซอยนานาโซนเยาวราชนั่นเอง สุดท้ายอย่าลืมดื่มไม่ขับดื่มอย่างมีความรับผิดชอบกันด้วยนะจ๊ะ